อ่ะตอนนี้นะครับหลายท่านน่าจะเห็นหน้าจอผมแล้วนะครับอันนี้เป็น Facebook เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เวอร์ชันใหม่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเลือกสองธีมได้ธีมขาวกับธีมดำนะครับวิธีการลงโฆษณานะครับทำได้สองเมนูนะครับหนึ่งคือเมนูรูปบวก นะครับแล้วก็มาที่โฆษณาถ้าใครยังไม่เคยลงนะครับมันจะเหมือนเราลงหน้าหน้า Fanpage อ่ะอ่าคล้ายๆกันแต่ผมไม่แนะนำให้ให้ลงตรงนี้เท่าไหร่นะถ้าเอาจริงๆถ้าสร้างได้เนี่ยมาสร้างที่ตัวจัดการโฆษณาเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเมตัวเมนูตัวจัดการโฆษณาจะย้ายมาอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้ามาในตัวจัดการโฆษณาผมให้ดูก่อน รอบที่แล้วเนี่ยที่ผมทำเป็น อี พี สิบเก้า ไปเนี่ยผมก็สอนทำพกกองทัพมดไปแล้วใช่ไหมครับผมเชื่อเลยว่าตอนนี้หลายคนมี ad พรึบเลยน่าจะมีเป็นแบบสิบตัวยี่สิบตัวใช่ไหมคราวนี้ครั้นจะเปิดหมดทุกตัวเนี่ยมันก็ยังไงดี ถูกไหมครั้นจะเปิดหมดทุกตัวก็ยังไงดีเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนการเสี่ยงอะเสี่ยงก็หมายความว่าเฮ้ยมันต้องมานั่งคิดแล้วว่าลงวันนี้จะคุ้มไหมเพราะตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันดีเนาะคนแห่มาทำการตลาดบน Facebook มากขึ้นการแข่งขันมากขึ้นแต่ช่วงนี้มันหยุดยาวพอหยุดยาวปุ๊บคนเอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออฟไลน์เนี่ยคนที่เห็นโฆษณาก็น้อยลงแต่คนลงเท่าเดิมหรือมากขึ้นเพราะฉะนั้น ad มันก็จะบิดแข่งกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันก็มีง่ายๆนะครับ trick นี้เคยสอนไปในวิดีโอ อี พี เก่าๆแล้วนะครับแต่ยังคงเอามาใช้ได้นะครับขอบคุณคุณสุดาสุขมากนะครับห้าสิบดวงนั่นก็คือ trick เรื่องของการใช้กฎแบบอัตโนมัติ ใครเคยใช้กฎแบบอัตโนมัติบ้างครับกดเลขหนึ่งครับ กดเลขหนึ่งครับ อ่าใครไม่เคยใช้เลยกดเลขสองครับ เดี๋ยวผมจะสอนทริคง่ายๆนะ ว่าเวลาหยุดยาวหรือเวลาอยากจะเทสว่าวันไหนวิ่งดีไม่วิ่งดีเนี่ยตัดสินใจยังไงนะครับง่ายๆเลยเวลาหยุดยาวๆเนี่ยสมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าวันนี้เรามี ad ทั้งหมดสิบตัวยิงตัวละห้าร้อยบาทก็เป็นเงิน ห้าพัน ถูกไหม ถ้าในช่วงหยุดยาวเช่นวันปีใหม่วันสงกรานต์อ่ะพวกนี้มีวันหยุดประมาณ สี่ห้า วันละ ก็เท่ากับว่าจริงๆคุณยิงตัวละห้าร้อยบาทสิบตัวก็ตกวันละ ห้าพัน ถ้าเอาง่ายๆเลยคุณยิงห้าวันก็ตก สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าวันหนึ่งขายแล้วไม่ไม่คุ้มทุนก็ขาดทุนถูกไหมสิ่งที่คนที่เขายิง ad กันเก่งๆทำนะครับคือเขาจะไล่ปิด ad ทุกตัว แล้วเหลือไว้แค่ตัวเดียว ย้ำนะครับสมมุติว่าคุณมี ad สิบตัวปิดเก้าเปิดหนึ่งจำเอาไว้นะปิดเก้าเปิดหนึ่งเปิดเพื่ออะไรครับเปิดเพื่อสร้างกฎครับ กฎแบบอัตโนมัติเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นจากใน YouTube หรือว่าเรียนในคอร์สเนี่ย ผมเคยบอกแล้วว่าประโยชน์ของกฎนะครับมันมีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับสี่เรื่องหนึ่งก็คือปิดสองคือเปิดสามคือส่งแจ้งเตือนแล้วสี่คือปรับเพิ่มลดงบประมาณถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเอ่อเราจะใช้ประโยชน์ในวันหยุดเนี่ยนะครับเขามักจะใช้หัวข้อการเปิดชุดโฆษณา เช่นในหนึ่งแคมเปญเราสร้าง ad ไว้ทั้งหมดสิบตัวใช่ไหมครับ เราก็ตั้งเงื่อนไขเลยว่าถ้ามี ad ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมีต้นทุนน้อยกว่ากี่บาท เราจะให้มันไปเปิด ad ทุกตัวที่หลับอยู่ให้ขึ้นมาทำงาน พอจะ get idea ไหม อ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าข้อความละสามสิบบาท ถ้าเกิดว่ามี ad ตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในชุดโฆษณานั้นในแคมเปญนั้นเนี่ยมันดันมีราคาถูกกว่าสามสิบบาทไอ ad อีกเก้าตัวที่หลับก็จะถูกปลุกขึ้นมาทำงานด้วย นี่คือวิธีการเช็คง่ายๆคือคุณไม่ต้องเปิดทั้งสิบตัว คุณเปิดแค่คุณเปิดแค่ตัวเดียวพอแต่คุณปิดเก้าตัวไว้แล้วคุณลอง run test ดู นะครับโดยใช้ไอตัวไอตัวหนึ่งนั่นแหละครับที่เป็นตัวเปิดเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าวิ่งล่อไว้ก่อนแล้วเราตั้งกฎขึ้นมาครอบมันอีกทีหนึ่งนึกภาพไหมซึ่งเวลาเราเช็คเนี่ยนะครับไอ้ส่วนของช่วงเวลาการกำหนดการทำงานเนี่ยผมแนะนำให้กำหนดเป็นต่อวันนะครับคือเที่ยงคืนค่อยเช็ค มันจะมีรูปแบบของกฎเนี่ยสามแบบนะหนึ่งคือต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็หมายความว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงกฎก็จะเช็คเลยว่ามีแคมเปญไหนหรือมีชุดโฆษณาไหนไหมที่เข้าเงื่อนไข อ่าถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็รอไปอีกหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเช็คใหม่ แล้วก็อ่าถ้าอย่างเป็นแบบข้อความเนี่ยแนะนำให้ยิงเป็นอ่าให้เลือกเป็นแบบต่อวันคือไปเช็คตอนเที่ยงคืนเลยนะครับเพราะว่าข้อความเนี่ยมันจะวิ่งไม่นิ่งอยู่แล้ว นึกภาพออกไหม ใครฟังไอเดียนี้มาถึงตอนนี้แล้ว get บ้างครับพิมพ์ จี อี ที ขึ้นมา ผมจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าในช่วงวันหยุดยาว สมมุติว่าคุณมีแคมเปญแบบเนี้ยเยอะๆเลยหรือคุณมีชุดโฆษณาแบบเนี้ยอยู่ในในหนึ่งแคมเปญเนี่ยเยอะเลย ผมแนะนำนะครับถ้าช่วงหยุดยาวเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเปิดหรือจะปิดโฆษณาดีกลัวจะเปิดแล้วก็ไม่คุ้มทุนสมมุติว่ายิงมีสิบตัวยิงตัวละห้าร้อยเสีย ห้าพัน บาทจะเปิดห้าวันก็เสีย สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับก็วันละ ห้าพัน ห้าวัน มันมีวิธีการง่ายๆคือปิดทุกตัวครับ มีคนบอกว่าเสียงเบามากเหรอใครที่ได้ยินเสียงชัดเจนบ้างครับรบกวนพิมพ์ให้นิดหนึ่งนะ เสียงเสียงชัดเจนไหม เออมีคนบอกว่าเสียงเบามาก ถ้าถ้าถ้าเสียงเบาผมจะเพิ่มให้นะครับ อ่าถ้าเสียงเบาผมจะเพิ่มให้นะอ่าลองเช็คหน่อยว่าเสียงผมดังหรือเบานะครับ รอบที่แล้วเอ่อเสียงก็มีคนบอกว่าเสียงก้องผมเลยพยายามลดเสียงเพราะเราอยู่ในห้องไง ชัดเจนนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพูดซ้ำอีกรอบนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังวันนี้นะ วันนี้เนี่ยที่เราเราคุยกันเนี่ยเราคุยกันว่าถ้ามันเจอช่วงหยุดยาวแบบนี้เราจะเปิดหรือเราจะปิดโฆษณาดีมันมีเกณฑ์มีหลักการยังไงนะครับซึ่งผมก็บอกว่าวิธีการง่ายมากเลยคือคุณทำกฎขึ้นมาสิ สมมุติว่าคุณยิง ad เนี่ยทั้งหมดสิบตัวตัวละห้าร้อยบาทก็ตกวันละ ห้าพัน ถ้าคุณจะเสี่ยงเปิดทั้งสิบตัวเลยเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ไม่ work ก็เสียละ ห้าพัน พรุ่งนี้ไม่ work ก็เสียอีก ห้าพัน กลายเป็นหมื่นหนึ่งละแต่ถ้าเกิดว่าคุณปิดเก้าตัวแล้วคุณเลือกเปิดแค่ตัวเดียวก็คืออย่างน้อยถ้ามันไม่ work คุณก็เสียแค่ห้าร้อยแต่ถ้ามัน work ก็ให้ ad เนี่ยเอ่อให้กฎเนี่ยมันไปปลุก ad อีกเก้าตัวขึ้นมาทำงานด้วยนะครับโดยเราใช้วิธีการคือเรามาสร้างกฎแบบอัตโนมัติครับมาที่เมนูกฎแบบอัตโนมัตินะเมนูกฎแบบอัตโนมัติจะอยู่ที่มุมซ้ายมือนะครับหาเมนูกฎแบบอัตโนมัติเลยแล้วตั้งเงื่อนไขขึ้นมา เงื่อนไขเนี่ย ที่เราใช้นะครับเราใช้เงื่อนไขในการเปิดชุดโฆษณาโดยเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้ามี impression นะครับเกิน แปดพัน นะ แล้วก็ต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยมันมากเออมันน้อยกว่าสามสิบบาทถ้าวันนั้นต้นทุนต่อผลลัพธ์มันถูกแสดงว่าวันนั้น ad วิ่งดีไหมครับ ใครว่า ad วิ่งดีบ้างครับกดเลขหนึ่งครับ เราเช็คจริงๆทุกวันนี้ก็เช็คกันไม่ยากนะวันไหน ad แพงก็แสดงว่าการแข่งขันมันสูงมัน bid แข่งกันเยอะก็อาจจะโดนข้อความเราเป็นร้อยถ้าวันไหน ad ถูกนะครับก็แสดงว่าวันนั้นไม่มีคู่แข่งไง นี่คือวิธีการเช็คง่ายๆเลย นะครับคุณก็ตั้งเงื่อนไขไว้ในใจเลยว่าคุณจะกำหนดต้นทุนที่ที่คิดว่าถูกอ่ะสำหรับคุณเนี่ยคือกี่บาทนึกภาพไหมอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าอย่างถูกนะก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทตีไว้สามสิบบาทก่อน ถ้ามันมี ชุดโฆษณาที่เราเปิดไว้หนึ่งตัวเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าสามสิบก็ให้มันไปปลุกเพื่อนอีกเก้าตัวขึ้นมาทำงานด้วย นี่คือวิธีคิดง่ายๆนะครับคุณไม่ต้องไปเสี่ยงเปิด ad ทั้งหมดสิบตัวส่วนการกำหนดเวลาเนี่ยคุณก็เลือกเป็นแบบต่อวันคือเที่ยงคืนค่อยเช็คนะครับเที่ยงคืนค่อยเช็ค อ่าอันนี้คุณก็ตั้งชื่อกฎเลยคุณตั้งชื่อกฎว่าอะไรก็ได้วันหยุดยาวอ่ะสมมุติวันหยุดยาวก็ได้ อ่ะแบบนี้เป็นต้น กฎนี้นะครับจะมีจะมีผลนะครับจะมีผลมีผลก็คือชุดโฆษณาทั้งหมดที่พักอยู่ คำว่าชุดโฆษณาเนี่ยมันคือตัวที่ย่อยอยู่ในแคมเปญนะแต่ถ้าเกิดคุณจะเอาทั้งหมดเลยคุณต้องเลือกอันนี้นะ หรือจะเอาเป็นแคมเปญก็ต้องเลือกอันข้างบนนะ ถ้าผมบอกก่อนนะวิธีการเลือกง่ายๆคือผมแนะนำให้ในหนึ่งแคมเปญสร้างหลายๆชุดโฆษณา ไม่แนะนำให้ทำหนึ่งแคมเปญต่อหนึ่งชุดโฆษณานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีแคมเปญที่อย่างเช่นเรายิงส่วนร่วมใช่ไหมส่วนร่วมเนี่ยราคาต้นทุนต่อผลลัพธ์มันถูกอยู่แล้วมันอาจจะอยู่ประมาณยี่สิบสตางค์สามสิบสตางค์ปรากฏว่ากฎนะมันจะรวนเพราะมันจะไปอิงจากทุกแคมเปญนึกภาพไหมแนะนำให้ทำเป็นต่อต่อชุดโฆษณาก็คืออันกลางนะครับ โอเคไหม อ่า ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ วันหยุดคุณก็จะง่ายแล้วเพราะว่าถ้าสมมุติคุณตั้งเงื่อนไขเสร็จปุ๊บคุณกดสร้างคุณก็รอดูผลวันถัดไปถ้าเกิดว่า ad เนี่ยมันไปปลุกอีกเก้าตัวขึ้นมาทำงานก็ให้พึงระลึกไว้เลยว่าช่วงนี้ ad มันวิ่งดีเพราะทุกคนปิดหมด นะครับคุณไม่ต้องมานั่งเฝ้านี่คือข้อดีของการมีกฎนะคือคุณไม่ต้องมานั่งเฝ้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกฎแล้วคุณต้องมานั่งเปิดดูเองผมเชื่อเลยว่าคงไม่มีใครมานั่งเปิดดูยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกครับแล้วปัญหาที่คุณจะเจอคือคุณไม่กล้าปิดตัวไหนเลยพอคุณไม่กล้าปิดตัวไหนเลยคุณลงสิบตัวตัวละห้าเอ่อตัวละห้าร้อย สิบตัวก็ ห้าพัน เนี่ยคุณจะเสียเงิน ห้าพัน ฟรีเลยถ้าวันนั้นมันไม่วิ่งนึกภาพออกไหม อ่ะใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วเก็ตบ้างครับให้พิมพ์ จี อี ที ขึ้นมาครับจบแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากจะมาแนะนำเลยในช่วงนี้นะครับ คนไหนเพิ่งเข้ามาฟังนะครับรบกวนแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบแชร์นะถ้าอยากดูย้อนหลัง แล้วผมบอกเลยว่าไอ้ทริคพวกนี้ไม่ค่อยมีใครมานั่งสอนหรอกนะ ส่วนใหญ่ไปเสียเงินเรียนทั้งนั้นนะครับอันนี้คือทริคฟรีลองเอาไปใช้กันดูถ้าคุณไม่ได้อยากเสียเงินในวันหยุดยาวมากๆเพราะวันหยุดยาวคุณเดาใจไม่ถูกหรอกว่าคุณควรจะเปิดหรือคุณควรจะปิดดีนะครับขอสองร้อยห้าสิบแชร์นะครับไม่ถึงผมลบทิ้งนะหลังจบไลฟ์ โอเคไหม เพิ่งมาเปิดเลยครับ อ่ะ พอได้ไอเดียนะครับเอาเอาเอากฎแบบอัตโนมัติเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่มลดงบประมาณกฎนี้ก็ทำได้หมดเลยนะเช่นวันนั้นเนี่ย ad วิ่ง สมมุติว่า ad วิ่งดี ถ้าสมมุติว่า ad วิ่งดีนะคุณอาจจะตั้งเงื่อนไขไปเลยว่าคุณเอามาไว้ปรับเพิ่มลดงบประมาณ เช่นสมมุติว่าวันนี้ต้นทุนต่อผลลัพธ์มันถูกผมก็เพิ่มเงินไปเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อัดไปเลยเฉพาะวันที่วิ่งดีส่วนถ้าวันไหนวิ่งไม่ดีก็เขียนกฎขึ้นมาครอบเลยว่าถ้าวันไหนต้นทุนต่อผลลัพธ์มันมากกว่าอ่ะสมมุติว่าผมตั้งเงื่อนไขใหม่ เป็นต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่าสามสิบบาทก็ให้มันลดงบลงครับลดงบประมาณรายวันลงจะลดเป็นบาทก็ได้เช่นคุณยิงวันละสามร้อยบาทลดวันนี้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอ ลดไปครึ่งหนึ่งแบบนี้เป็นต้นแบบนี้มันจะช่วยประหยัดเงิน นะครับคุณไม่ต้องมานั่งเฝ้าข้อดีคือถ้าเกิดคุณใช้กฎเป็นคุณจะเพิ่มเงินลดเงิน มันจะเปลี่ยนไปตาม ad เลยมันจะเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขของ ad เลยเพราะฉะนั้นกฎแบบอัตโนมัติเคยสอนไปแล้วถ้าคนประยุกต์เป็นโคตรมีประโยชน์เลยครับโอเคไหม อ่า